ข้อ ยี่สิบเก้า เขาให้สมการนี้มา แล้วถามค่าของตัวนี้นะ ก่อนอื่นเราจะมาแก้สมการนี้กันก่อน โดยเราจะพยายามจัดรูป cos ตรงนี้ให้เป็น sin ให้เหมือนกันกับตัวนี้นะ ยกกำลังสี่เนี่ยคือการยกกำลังสองสองครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะสามารถจัดรูปตัวนี้เป็นแบบนี้ได้นะ แล้ว cos กำลังสองกับ sin กำลังสองเนี่ยมันจะบวกกันได้หนึ่ง เพราะฉะนั้น cos กำลังสอง x จะเท่ากับหนึ่งลบ sin กำลังสอง x แบบนี้นะ แล้วกระจายกำลังสองด้วยสูตรกำลังสองสมบูรณ์จะเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้เป็นแบบนี้นะ แล้วสองตัวนี้บวกเศษส่วนจะได้คอรนอก็คือ สามสิบห้า นะ แล้วเอาเจ็ดขึ้นไปคูณเป็นแบบนี้ เอาห้าขึ้นไปคูณกระจายจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเจ็ดไซน์กำลัง สี่เอ็กซ์ จะรวมกับห้าไซน์กำลัง สี่เอ็กซ์ ได้เป็น สิบสองไซน์กำลัง สี่เอ็กซ์ แบบนี้นะ แล้วเศษส่วนสองตัวนี้คูณไขว้เอา สามสิบห้า ขึ้นไปคูณหนึ่งจะเป็น สามสิบห้า เอา สิบสอง ขึ้นไปคูณกระจายจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วย้าย สามสิบห้า ไปลบทางซ้าย แล้วเขียนเรียงตามกำลังของ sin x จะได้เป็นแบบนี้นะ เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะเข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์ เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองได้นะ จะเห็นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยก็คือ สิบสอง กำลังสอง แล้ว ยี่สิบห้า ก็คือ ห้ากำลังสองนะ แล้ว สอง หน้าหลังจะเห็นว่า สอง คูณ สิบสอง คูณกับ ห้า มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ พอดีนะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเข้าสูตรได้เป็นหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะ แล้วถอดรูททั้งสองฝั่งจะได้ตัวเนี้ยเท่ากับศูนย์นะ แล้วย้ายลบห้าไปบวกทางขวา แล้วย้าย สิบสอง ไปหาร จะได้ไซน์กำลังสอง x เท่ากับ ห้าส่วนสิบสอง นะ ถัดมาเราจะพยายามจัดรูปตัวเนี้ย แล้วเอาตัวเนี้ยไปแทนนะ ก็กำลังสองเราจะย้ายไปไว้ข้างนอก ได้เป็นแบบนี้นะ cos สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีสูตร สาม สูตร เนื่องจากข้อนี้เรามีไซน์กำลังสอง x เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้สูตรนี้เพื่อให้เอาไซน์กำลังสองไปแทนได้นะ จะได้ cos สอง เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งลบสองไซน์กำลังสอง x แบบนี้นะ แล้วตัวนี้ใช้สูตรไซน์สองเท่าจะได้เป็นสองไซน์ cos แบบนี้นะ แล้วตัวนี้กระจายกำลังสองเข้าไป สอง จะกลายเป็นสี่ แล้วสองตัวนี้จะกลายเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่กระจายกำลังสองเข้าไปนะ เพราะว่าเราจะสามารถเอาไซน์กำลังสองจากตรงเนี้ยไปแทนได้อยู่แล้วนะ ถัดมา cos กำลังสองจะเท่ากับหนึ่งลบ sin กำลังสองแบบนี้นะ จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยอยู่ในรูปของ sin กำลังสอง x หมดแล้ว เราจะสามารถเอาห้าส่วนสิบสองไปแทนเป็น sin กำลังสอง x ในนี้ได้ จะได้เป็นแบบนี้นะ ที่เหลือก็คิดเลขอย่างเดียวแล้วนะ ตัวนี้สี่กับสิบสองจะตัดกันเหลือสามนะ แล้วตรงนี้ลบเศษส่วนจะกลายเป็นเจ็ดส่วนสิบสอง แล้วตรงนี้สองกับสิบสองตัดกันจะเหลือหกนะ แล้วหารด้วยห้าก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนห้านะ แล้วตรงนี้ลบเศษส่วนจะได้เป็นหนึ่งส่วนหก แล้วหารด้วยเจ็ดก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนเจ็ดนะ แล้วตรงนี้จะตัดห้าได้ ที่เหลือคูณเลขจะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วตรงนี้คูณเลขจะได้เป็นแบบนี้ แล้วบวกเศษส่วนสองตัวนี้จะได้คอรนอก็คือสองห้าสองนะ ที่เหลือคิดเลขออกมาจะได้ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสองนั่นเอง